เพื่อนๆป้าจะรับกรรไกรนะห่อไปเมืองไทยครึ่งกิโล รับมาไม่คมเลยค่ะ ทีนี้ป้าจะทำเองนะไอ้ดูดูใน ติ๊กต็อก นะ เดี๋ยวจะอ่าให้ดูว่ามีอะไรมั่งค่ะ <laughs> นี่ค่ะกรรไกรนะมีน้ำส้มสายชู แล้วก็ มีเบกกิ้งโซดา มีสไปรท์เดี๋ยวจะผสมกันให้ดูค่ะ ดูซิมันออกมาจะคมไหม ไม่ต้องห่อไปเมืองไทยให้ลำบากดูดิใส่สองช้อนเลย จะใส่น้ำส้มเข้าไปโอ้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 ฟองขึ้น เดี๋ยวจะใส่สไปรท์เข้าไปอีกเพื่อนๆ ค่อยๆทำกันแล้วก็จะผสมกัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตายห่า <laughs> ป้าใส่อีกค่ะมันไม่ท่วมนะ ทำความสะอาดไปเลย ดูสิจะผลงานออกมาเป็นยังไงไอไอคุณน้องช่างทั้งหลายนะคะ เห็นไหมการความคมของมันนะเพื่อนๆ เราไม่ต้องไปง้อช่างแล้วเห็นไหม คมกริบเลยนะเงากริบเลยโอ้ไม่ต้องห่อไปเมืองไทยแล้วเพื่อนๆเลยทำเองโอ้ผลงาน ผลงานภูมิปัญญาประชาชน ไม่ง้อแล้วไม่ง้อแล้ว ดูความคมความเงาของมันนะเพื่อนๆ ดูใกล้ๆไอ้นี่ลงทุนไปสิบบาทบ้านเรานะเพื่อนๆนี่สไปรท์นี่ก็เก็บไว้ดื่มได้นะ นี่ก็เบกกิ้งโซดาของในครัวทั้งนั้นเลย ดูสิเงาแวบเลยไม่ต้องไปง้อช่างให้ปวดประสาทอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ยง้อช่างจนเหนื่อย ต้องไปตามหา